จีจี้ จีจี้เป็นแม่บ้านของโรงเรียน โอ๊ย แม่บ้านอะไรมาเป็นโรงเรียน โอ๊ย ดอก โอ๊ย จีจี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ธรรมดามาก แต่วันหนึ่งจีจี้ก็โดนทำงานแบบไร้ค่ากฎหมาย จีจี้คิดว่าจีจี้ต้องไปทำการอีพวกปล่อยหนี้นั่น เพราะจีจี้แค่ไปเอาวงโปงเลงของมันมาแค่ 10 บาทเอง จีจี้ไม่ยอมหรอกนะ จีจี้ต้องทำงานหาเงินหาเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องจี โอ้ มันเลี้ยงได้สิ ผอ. มันจนแล้วตอนนี้ มันมีเมียน้อยเยอะเกินอีแก่นั่นน่ะ จีจี้ก็เลยจะมาจกหำมึงอี ผอ. ตีในตอแหล มันด่ากูด้วย เดี๋ยวจีจี้จะไปจัดการอีพวกปล่อยหนี้นอกระบบให้หมดสิ้นซาก นอกระบบ พวกมึง มึงเจอกูค่ะอีแก่ หน่อยแน่พวกตุ้ยหี นี่นะอีแก่ แก่ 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 ไอ้ ช่วยด้วย นี่แน่พวกแก ได้แน่เจอกระเทยกระเทยหีแหกเลย นี่ตุ้ยหีมันซะ ไหนมันอยู่ไหนแล้ว เอาอีแก่ นี่แน่หีโหง หีโหงไปมึง หีโหงไปอีแก่ นี่แน่ นี่แน่ มึงอย่าตรึมากอีแก่ โอ๊ย โอ๊ย สันดานนี่นะ สันดานอีแก่ อีดอก ถ้ากูก็จกห่างเกินอีเหี้ย มาค่ะอีแก่ นี่แน่มึง กูต้องเข้าไปข้างใน จีจี้เขาต้องเข้าไป เข้าไม่ได้ อีดอก โอ๊ย ติดเหี้ยอะไรเหี้ย เหี้ย โอเคไปค่ะ จีจี้จะมาเอาปืนรถทอยตรงนี้ ก็เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นรถทอย นี่ไง มันจะเปลี่ยนเป็นรถทอย มาพวกมึงมาอีแก่ พวกมึงหน้าหีใช่ไหม พวกมึงเอาเงินไปเลี้ยงเมียน้อย มาได้เวลาไปคลิกซี่หีระเบิดแล้ว นี่ไงพวกมึงหีมิน นี่แน่ จบค่ะพวกกะลี มา เอามา มันมา มันอย่างนี้อีก มึงอย่าบุเด็ดขาดมึงมา อ้าย จีจี้กับสิ้นพระชนม์ จีจี้เหลือเลือดแค่ 10% โดยได้พวกมึง เออ โดนแก นี่แน่ เอาไปโดนอีกเหี้ย เอา โดนเฉยเลย นี่แน่อีแก่ โอ๊ย โอ๊ย รถทอย รถทอย พลังรถทอย จบค่ะ เฮ้ย จีจี้เหนื่อยมาก จีจี้ต้องมาทำอะไรแบบนี้กันด้วยดิ เอาอีแก่ มันจะมีอีก เอายา จีจี้สิ้นพระชนม์ ว่าจีจี้เน็ตหลุด จีจี้เน็ตหลุดทีเดียว มันขึ้นให้เข้าจีจี้ จีจี้เมื่อกี้ก็ดูโฆษณาใช่ไหมคะทุกคน แล้วจีจี้ก็เกิดใหม่ จีจี้ก็ตาย แล้วจีจี้ก็ไฟล์หายเลยค่ะ เมื่อกี้เอามันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะ เดี๋ยวได้พวกกะหรี่หีนี่ ไปเอารถทอยมันใหม่ก่อน จีจี้ยอมรับไม่ได้ พวกมึงต้องตายห่าหมดตัวเดียวอะ มึงต้องตาย หน่อยเนี่ยพวกมึงบังอาจให้กูตายห่าไปเมื่อกี้ มีหน้าตายห่ากับไอ้พวกกะหรี่หีมินนี่ มึงตายสิอีแก อ้า ไม่นะ จีจี้เลือด 10 แก พวกมึงอีแก นี่ได้ตรุยไปเลย แบ่งกันใช้นะคะทุกคน รถทอยมีอันเดียว จีจี้ก็เพิ่งซื้อมา เห็นพวกกะหรี่ตายห่าอยู่นี่ อีดอก นี่อีแก่รถทอย ตริว เอาอีแก่หายไปไหนแล้ว มันตายยัง อีแก่ยังไม่ตายอีดอก โอ้ย จีจี้ว่าจีจี้สู้ไม่ไหวค่ะทุกคน จีจี้ไอ้เจ้าติ้วตริวหีไปแล้ว เอาอีดอก โอ้ มามึงเหมือนกัน อยากได้รถทอยอันสุดท้ายใช่ไหม อ้า ฮะ จีจี้ตายอีกแล้วค่ะทุกคน หลุดค่ะทุกคน จีจี้กลับมาอีกแล้ว โอ๊ย บินขึ้นไม่ได้อีดอกแตก เฮ้ย นี่พวกนั้น มึงเป็นตัวเหี้ยเนี่ย ไม่เลย ระเบิดแน่ เบื่อหีระเบิดแน่ ไหนแน่ มึงใช่ไหมรถทอยอีดอก ยิงไม่ได้วะ ยิงไม่ได้อีดอก อืด ตายแกจบ คานเหี้ย เข้ามาออก เข้ามาเข้าออก เข้าออก เปรตอยู่เหี้ย มาห้องสุดท้าย จีจี้คิดว่าต้องมีคนเต้าหีในนี่แน่ อีดอก มีสามตัวเลยอีดอกไว้ จะหาจริงๆ มันก็ไม่ได้ อ้าย ใช้พลังติ้วหีไม่ได้ เออ จีจี้ไม่มีคำว่าอะไรแบบลามกแบบนี้นะคะ จีจี้เป็นคนปกติ ดีแน่มึง มึงติ้วหีใช่ไหม มึงติ้วหีใช่ไหม เอารถทอยไปแดก ตายยัง มึงตายยัง มึงตายยัง รถทอยสองอันแล้วมึงนี่มีอีดอก เออ รถทอยอันสุดท้าย จบค่ะ โอ้ย จีจี้เหนื่อยจังเลย จีจี้เข้าไปเอาเงินรางวัลดีกว่า นี่จ้าเงินรางวัล ปืนตอแหลมสแกรน อุ้ย ดอกเก็บไม่ได้เหี้ย อุ้ย จีจี้เจอ Amazing 50,000 550,000 เลยแหละ อุ้ย ดอกเก็บอีดอก เออ เลิศ จีจี้คิดว่าจีจี้เก็บดาบ เก็บดาบ พูดไม่ได้อีดอก เก็บดาบ อุ้ย ได้แล้ว เออ ได้แล้ว ทีนี้จีจี้จะเอาไปซื้อรถทอยให้หมดเลย ทอยผิดขนาดกูรู้ มากูช่วย นี่ไง จบ เฮ้ย เหนื่อยจังเลยอ่ะจีจี้ มันอาจอะไรแบบนี้ มันมีรถทอยอันนี้ด้วย เหี้ย ตัวรถทอยด้วย แล้วคนนั้นก็น่าจะเป็นบำเรอสินะ เออ ไม่ช่วยดีกว่า ไปดีกว่า เดี๋ยวกูโดนแทนคุณ เหี้ย ไม่ยอม บินไม่ได้อีกดอก โอ๊ย มีขายรถทอยอันใหม่ล่าสุด ดิฉันก็จะได้นะ นั่นไง นั่นไงคนขายรถทอย รถทอยอาดๆ ของมึงใช่ไหม มึงเจอกูค่ะ ไหนวะ นี่รถทอยไซส์บิ๊กเบิ้มของกูค่ะ เจอค่ะอีดอกตาย มา มันเริ่มแล้วอีดอก กูตายห่านี่เหี้ย ว่ามันมาแล้วมันมาแล้วอีดอกทอง กูตังกู นี่มึงแก่อีมันอี มึงไม่วะ เออ เลิศว่ะ โดน ลงมาให้หมดค่ะอีแก มึงลงมาอีดอก ลงมาอีแก นี่ไง เป็นหีไปมึงตายซะ มึงก็เหมือนกับอีแก นี่ไง โอ้ รถทอยของฉัน เลิศ เลิศ กูตายห่าอีดอก อืด รถทอย ติม เออ เลิศ อีเหี้ย เกือบโดน อี เตี้ยวหี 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 ไหนเนี่ยพวกมึง ไหนเนี่ย เดี๋ยวกูจะขอใช้ปืนอีดอก อันนี้ปืนดี อันนี้ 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 โอ้ย เดี๋ยวขอลงมาต่อกับพวกมึง เดี๋ยวขอลงกลายเป็นตอแหลมสแกรน เออ เลิศมาก โอ้ย อีเหี้ย มึงกล้าบังอาจยิงติ้วหีกับกู มึงเจอกูค่ะอีแก นี่แน่ ติ้วหีไปซะ มึงติ้วหีไหม เออ เลิศ มึงก็ติ้วหีไปเหมือนกันอีแก เออ เอ้ย ไม่โดนอีแก อี มึงก็ตายเหมือนกันแหละ เอามันไม่ตาย จีจี้ไม่ยอม จีจี้ต้องเกิดใหม่ มาแล้ว จีจี้ต้องเป็นแฟรี่ นี่แน่ มา พวกมึงเจอกู มา แกนี่แหละ ติ้วหี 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 มันกำลังติ้วหีตรงไหน อีดอก มึงเจอกูค่ะ บินไม่ได้อีเหี้ย ต่อมาเราก็จะใช้รถทอยอันจิ๋วหลิวของเรานะคะ ตอนนี้ เพราะรถทอยอันใหญ่หมดแล้วเนาะ หาอีแฟรี่หีหมิ่นไม่ได้ อีกูบินไม่ได้อีเหี้ย ไหนวะอีดอก พวกรถทอยหีหมิ่นนั่นอยู่ไหนอะ เฮ้ เฮ้ เหี้ย เหี้ย มาแต่ไหน อีเหี้ย รถทอยมาหาจีจี้แล้วเพเลยค่ะ ว้าย ตายห่าแล้ว เนี่ย เดี๋ยวจะให้กูมีรถทอยนี่ เดี๋ยวมึงนะ เดี๋ยวมึง พวกมึงอีแก่นี่แน่ โดนรถทอยกูไปซะอีดอก โดนอีติ้วหี ตายยัง ยังไม่ตายอีก อีเหี้ยนั่น อีเหี้ย มึงอย่ายิงมาค่ะ มึงอย่ายิงมา มึงก็โดนรถทอยกูไปบ้างค่ะ เลิศ มันยิงกันตรงไหนวะ อีเหี้ย ไม่เห็นอะ ฮะ เอาตรงนู้น อ๋อ อีพวกบอสใช่ไหม พวกมึงเป็นบอสใช่ไหม มึงเจอกูค่ะ เดี๋ยวมึงเจอกู มึงเจอกูค่ะ อีพวกกะหรี่หีหมิ่นมึงใช่ไหม พวกมึงใช่ไหมที่บังอาจใช้แฟรี่สีชมพูของฉัน ในการเอาไปติ้วหีเพราะพวกมึงอะ เออ เลิศ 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 โดนยิงติ้วหีไปซะจากลูกน้องหีมันอีตอแหล มิสแกรนด์ พลังแห่ง อุ๊ย ดอก เลิศ มิสแกรนด์ มันยังไม่จบ ตรงนั้นมันยังไม่จบ ไม่จบใช่ไหม ได้ รถทอย อีดอก รถทอยหมด ชิบหายแล้ว เหี้ย ติ้ว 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 อีดอก ติ้ว ติ้ว เข้าไปได้แล้ว มันเข้าไปได้แล้ว อีเหี้ย เหี้ย แฟรี่ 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 คิว เลิศ จบค่ะ ทีนี้ ยิงกันติ้วข้างนอกไปเลยค่ะ ไม่เอาเนาะ มาต่อมาข้างในนี้มีเหี้ยอะไรบ้างนี่ ดีว่ะ อีดอก โอ๊ย อีเหี้ย ไอ้ทำไมวะ อีพวกนี้มันต้องใช้รถ อ้าย มึงนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ ใช้รถทอยเยอะใช่ไหม นี่แน่ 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 โอ้ย อีดอกมันไม่เกินรถเลยเว้ย นี่แน่ เออ จบ เออ แต่ทำไมก็ดึงสวิตช์ตรงนี้ สวิตช์ติ้วหี พวกนี้นี่ใช้รถทอยเกินขนาดอีกแล้วอะ จีจี้ไม่ไหวนะคะ จีจี้มาแค่มาปล่อยหนี้ให้คุณ เอ้ย อุ้ย ไม่ใช่ปล่อยหนี้ อีดอกความเปิด อีดอกบินไม่ได้ เอ้า อีดอกบินช้า เออ ช่างมันเถอะ นี่แหละแฟรี่ อีดอก อันนั้นตัวอะไรอะ ฮะ รถทอยอันใหญ่ยวม เอ้ย อีดอกบินไม่ได้ อีจีจี้ไม่ยอม จีจี้ไม่ยอม จีจี้ไม่อยากโดนรถทอยกินเกินขนาดนี้ อีเหี้ย โอ้ย จีจี้ไม่ตาย จีจี้ไม่ได้ค่ะทุกคน จีจี้ไม่ตาย โอ้ย เลือดจีจี้เหลือแค่นี้แล้ว อีเหี้ย กูผ่านยังไง โอ้ my god รถทอยกำลังบินตามมา เฮ้ย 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 จีจี้ไม่อยากตาย เดี๋ยวจีจี้จะกลับมาแก้แค้นแน่ พวกมึง พวกมึงเดี๋ยวเตรียมตัวไว้เลย กูมาแก้แค้นใหม่ เดี๋ยวมึงมาเจอกู